ชื่อ
แสงทอง พงแสนพันธ์ค่ะ
ปัญหาชีวิตคืออะไร
ปัญหาคือมีวิญญาณติดตามหนู แล้วก็อยู่ในร่างหนูนี่ค่ะ
ปัญหามีวิญญาณอยู่ในตัวค่ะ
ท่านเทวดาวิญญาณยังอยู่หรือเปล่าณเวลานี้
วิญญาณหรือท่านเอ๋ย
ใช่แล้ว
เอาน้ำมันเลยนั่นแหละนะ ให้กินกันดูสิครับ
ใครมามากับใคร
มากับแม่ค่ะ
แม่อยู่ไหน
นี่ค่ะ
แม่เคยเห็นหรือเปล่า ผีมันอยู่ในตัวลูกอะ่ะ
แม่เคยเห็นผีอยู่ในตัวลูกไหมคะ ไม่เห็นค่ะ
และเห็นลูกแสดงอาการอะไรหรือเปล่า
เห็นลูกแสดงอาการไหมคะ บอก ไม่บอ ไม่เห็นค่ะ
เอาไหมกินไปครึ่งขวด กินไปครึ่งขวด
อ๋ออ่ากินน้ำมนต์ไปก่อน ตัวลูก แม่ไม่เห็นแม่ไม่รู้
กินไปครึ่งขวดเลยค่ะ
เป็นไงผีในตัวสั่นสะท้านอะไรบ้างหรือเปล่า
มีไหมเล่าท่านเอ๋ย มีอาการอะไรเลยไหมเล่าหนา
มีอาการไหม
มีค่ะมีค่ะ ทำลายข้าวของทำลายชีวิตแม่
เป็นยังไงกันเล่าครา
ทำลายสุขภาพร่างกายแม่
ไม่กินน้ำมนต์ไปอ่ะเป็นเป็นอะไรไหมมี
ไม่ใช่นะตอนเนี้ยค่ะนะตอนเนี้ย
ไม่เป็นค่ะไม่เป็น
อะไรไหม
อยู่ข้างในนี้ค่ะ
คนดื่มไม่เป็นอะไรนะเวลานี้
ไม่เป็นค่ะ
ข้าเองก็เฉยๆนะท่านเอ๋ย
อ้าว
ไม่มีอะไรเลยหรอกหนา อันมนุษย์ตั้งสติหน่อยแหละคราอย่าบ่อยหาว่าแต่ผีนั่นแหละเอ๋ย อันตัวเรามีความโลภความโกรธไหม อันเราไซยังสติไม่ดีหนา อันเรานั้นเบียดเบียนคนอื่นหรือเปล่าครา ตั้งสติดูก่อนหนามนุษย์แล
อ่า เป็นไง สภาพจิตโอเคเปล่า
โอเคค่ะ ตอนนี้ ออกอาการเลยค่ะ อยู่ข้างในเนี่ยค่ะ
ตอนนี้ออกอาการค่ะ
ปากน่ะค่ะ
เขาบอกเขามีอาการอยู่ตอนเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้มีอาการอยู่
ค่ะ
เป็นอาการยังไงคะ
อาการเขาอยู่ข้างในเนี่ย
อาการเขาอยู่ด้านในค่ะ
ปากเนี่ยพูดไม่ได้
แต่ว่าเทวดาบอกเฉย
อยากร้องไห้หรืออยากกรีดหรืออยากแสดง
มีแต่อยากหัวเราะค่ะ
ๆ อยาก
มีแต่อยากจะ
หัว
หัวเราะ
หัวเราะ
อยากหัวเราะออกมา
อยากหัวเราะอ่ามีความสุขผีมีความสุขใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ
จะ <laughs> อ้าวณเวลานี้ ดูแลใครอยู่อยู่กับใคร
หนูอยู่กับแม่ค่ะ
อยู่กับแม่ค่ะ
อยู่แม่สองคน
ค่ะ
งานการไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำค่ะ
อ่า ท่านเทวดา สรุปแล้ว มีวิญญาณหรือว่าเป็นอุปทาน
ท่านเอ๋ยเหมือนข้าเลยบอกนั่นหนาข้านี่นิ่งเฉยนั่นแหละครับสแกนดูแล้วหนาไม่เห็นมีอะไร
อ่าท่านเทวดาเช็คดูแล้วปรากฏว่าไม่มีอะไร แต่เธอรู้สึกว่ามันมีใช่ไหม
มีค่ะ มี มีค่ะ
เป็นผีเด็กหรือเปล่า
แต่ว่ามีเรื่องแท้งหนึ่งคน
ค่ะ
วิญญาณเด็กยังอยู่หรือเปล่าท่านเทวดา
ถ้าเรื่องเด็กนะท่านเอ๋ย ไม่ต้องถามมากเลยนั่นแหละหนะ มันไม่ไปไหนหรอกครับก็อยู่ตัวตลอดแหละท่านแล
และคือตัวที่กำลังส่งสัญญาณในภายในภายนอกหรือเปล่า
ถ้ามีเด็กใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
เด็กมันอยู่ตลอดนั่นแหละหนะมันก็คือเด็กนั่นแหละครับนี่แหละนะขอบอกแหละท่านแล
ที่รู้สึกว่ามีวิญญาณก็คือวิญญาณเด็กใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
อ่า เป็นวิญญาณ
แต่บอกว่ามีผีเลยนั่นแหละนะ ถ้ามีป่านนี้น้ำมนต์ครา คงไม่รออาการหรอกหนาแหละท่านแล
วิญญาณลูกเธอเอง วิญญาณเด็กน้อยอ้าวแท้งไปหนึ่งคนต้องการให้เขาไปเกิดหรือเปล่า
ให้ไปเกิดค่ะ
ต้องการให้เด็กไปเกิดเลย วิญญาณเด็กว่าอย่างไร
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
สิบห้าวันนั่นแหละหนา
สิบห้าวันคนเป็นแม่ยินดีเปล่า
ยินดีค่ะ
ชายหรือหญิงกันเล่าเอ่ย
สันนิษฐานซิชายหรือหญิง
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ครับ
คิดคิดไม่ได้ คิดไม่ออก
ค่ะหลวงตาคิดไม่ออกแล้วหนูบอกก็ได้ค่ะ
เธอเป็นหญิงเหรอ
ค่ะ
เธออยู่ในตัวเขาเปล่า
อยู่ค่ะ
แล้วมีผีแทรกซ้อนอีกก็เปล่า
มีแต่หนูค่ะ
ตัวเดียวคนเดียวก็พอแล้วใช่ไหม ขึ้นขึ้นลงลง
จ้าบ้าบ้าบอบอ
เหรอ <laughs> คิดเองก็เอง
ค่ะ
คิดเองบ้างก็มี
หนูนั่นแหละปั่นหัว
อ๋อต้นเหตุอยู่ที่นี่ เธอชื่ออะไรจ๊ะ
มิลินค่ะ
มิลิน
จ้า
ค่ะ
มิลินไปแค้นอะไรกันนักกันหนา
อ้าว ก็มิลินยังทรมานอยู่นี่คะ
เอ่อนี่ลูกเธอทรมาน แล้วก็เลยส่งอาการทางจิตใจด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
เขาก็เลยสงสัยว่ามันเป็นอะไรกันแน่ผี
ก็มีผีก็ถูกแล้วค่ะ ก็หนูก็เป็นผีไง
ก็ ก็ผี หนูก็เป็นหนึ่งในตำแหน่งผีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะนั้นไม่ต้องสงสัยว่าผีอื่นเลย
ใช่
ผีใน
เขามองหาแต่อย่างอื่นแต่เขาไม่มองดูตัวที่เขาทำไว้กับหนูเลย
ผีในไส้
ใช่ผีในไส้
หนูรู้อันนี้หนูรู้อยู่ แต่ว่ามันยังมีอยู่ข้างในนี่อีกอะ
อะไรนะ
บอกรู้อยู่ค่ะว่ามีน้องแต่ว่ายังมีอีกอันนึงเขาบอกเงี้ยค่ะ
ไม่มี
ตกลงอยากได้ใช่ไหมเดี๋ยวหนูไป
ยัง
เออนั่นน่ะสิ
เรียกยืนรออยู่ตรงประตูตั้งเยอะเลย
เหรอเดี๋ยวมันมีจริง ๆ มันมีเปล่า
ไม่มี
ไม่มี
แค่คนเดียวก็ทำได้ทุกอย่าง
ไม่มีเรียกร้องหาค่ะแม่
แต่ถ้าอยากได้ก็จะบอก
แล้ว
ถ้าอยากได้หนูจะไปเรียกมาให้
หาได้เพิ่มได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเยอะแยะที่เขากรอบประตูอะหลวงตา
อ้าวตั้งใจฟังให้ดี
เรามีแบบนี้ด้วยนะ ได้จะลง
แค่ผีมิลินอย่างเดียวก็ทำให้ปั่นป่วนไปหมดแล้ว ไม่ต้องหวาดหวั่นอ้าวต้องการให้เขาไปเกิดใช่ไหม
ค่ะ
สิบห้าวัน เริ่มเมื่อไหร่
เริ่มเลยค่ะ
เริ่มเลย
ค่ะ
อ้าวกินอะไรบ้างบอกมา
โหกินง่ายมากเลยค่ะ
ว่าไป
ข้าวไข่เจียวข้าวข้าวไข่ตุ๋นก็ได้ค่ะ
ไข่เจียวไข่ตุ๋น
หนูกินง่ายมากเลยค่ะหลวงตาข้าวเหนียวหมูปิ้งข้าวเหนียวไก่ย่างอย่างนี้ค่ะ
อ่าจด
พิซซ่าก็ได้นะคะถ้าจะมีให้เบอร์เกอร์ก็ได้แซนด์วิชก็ได้ซาลาเปาก็ดีค่ะ
สี่อย่างแล้วสี่
นะคะหลวงตาแล้วแบบว่าตบท้ายด้วยไอติมหรือช็อกโกแลตเย็นๆหวานๆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ได้นะคะ หรือว่าที่หนูเห็นในเซเว่นน่ะมันมีเยอะแยะเลยขนมกรอบๆก็มีค่ะ หรือว่าจะเป็นไอติมหรือว่ากาแฟเย็นหรือว่าคาปูชิโน่ก็ได้นะคะ
หลวงพ่อกินกินกันแล้วหลวงพ่อสี่อย่าง
ตกลงมันไม่ต้องผีเข้าหรอกมันแค่เจอรายการอาหารมันก็ตายก่อนแล้ว
ไอติมกับช็อกโกแลตขนมกรอบ
มันมีเยอะอะในหัวหนูอะที่กล้วยหอมเนี่ยก็กินกับไอติมเนี่ยอย่างอร่อยเลยนะ
มีแต่ขนม
เอาคัดเอาไปเหลือครึ่งหนึ่งตามนี้
หลวงตา
ๆครึ่งหนึ่ง
จ้ะ
สี่อย่าง
สี่อย่างค่ะสี่อย่าง
สี่อย่างเองเหรอ
ไข่เจียว แล้วก็ข้าวไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋น
เอางี้ก็จัดให้เขาไป
แล้วก็หมูปิ้งไก่ย่าง
มันมีแค่คนเดียวกินอะไรเยอะแยะ
อืม
อ๋อหลวงตาบอกว่าพูดไปหลวงพ่อพูด
พูดไปพูดพอ
สี่อย่าง
พูดเยอะแต่เขาไม่
ปังอะ
หลวงพ่อต้องจำกัด
กิน
อ่าสี่อย่างสี่อย่างตามนี้ ได้ครบยัง
ตกลงจะได้ไหมคะไอติมกับ
ครบแล้วครับ
ครบแล้ว
ช็อกโกแลต
ได้
ใช่ป่ะ
เขียนให้แล้ว
ได้ไอติมกับช็อกโกแลตได้ค่ะ
แล้วกล้วยหอมกินกับไอติมได้ไหม
เอาเอาเอา
อ่าได้ได้เพิ่มไปตามนี้
กล้วย
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าค่ะหลวงตา
เอาอะไรบอกมา
อยากได้เด็กผู้หญิงกระโปรงสวยๆอะค่ะ เอารองเท้าแก้วด้วยนะหลวงตาร
เสื้อผ้าได้แล้วรองเท้ามีครบทุกอย่างแล้วใช่ไหมปล่อยสัตว์
ไปค่ะ ไปปลาหมอสิบตัวกับกบสองตัวก็พอค่ะ
สังฆทานหนึ่งชุด
ได้ค่ะ
โอเค มาเมื่อไหร่
มาเมื่อไหร่อะ
บวชเมื่อไหร่คะ
บวช พร้อมบวชค่ะ
พร้อมบวชวันพรุ่งนี้ค่ะ
พร้อมเลย แล้วแล้วยายเขาจะอยู่ไง มีคนดูเขาเปล่า
ไม่มีค่ะ หนูเอาแม่มาด้วยค่ะ รักรักษาแม่ด้วย
แม่จะสื่อกรรมเหมือนกันค่ะ
อ๋อก็สื่อเหมือนกันเหรอ
เนี่ยค่ะ
ค่ะ
สื่อกรรม มีป้ายห้อยอยู่
แล้วหนูบอกอีกอย่างก็ได้ค่ะ ไอ้ที่ว่าผีผีก็หนูน่ะปันหัวเขาเองว่ามีผีหลอก
อ๋
มีผี
อ ที่เรามี
เขาเป็นคนทำเองครับ
มีผี
เหรอ
ผีหลอก
แล้วของยายเขาก็มีด้วยเปล่า
มีค่ะ
มีเหมือนกัน
ค่ะ
ก็กระโดดไปกระโดดมา
ค่ะ
ตามนี้ไม่น่าเลยผีเยอะ
ผีเยอะค่ะ
อืมอ่าอ่าอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วไปได้เลยมิเรน เด็กหญิง
ค่ะหลวงตาค่ะ
bye bye เอา
อย่าลืมวางการอาหารหนูนะคะ
และอย่าลืมรายการอาหาร
ราย รายการ
ไม่ลืม
หนู
อาหาร
ค่ะไม่ลืม
นะคะ
เขาจดไว้แล้ว
จบไปแล้ว
ค่ะ
อยู่ที่แม่แล้วค่ะ
ไปแล้วนะหลวงตา
โชคดีได้ไปเกิดแล้ว
หลวงตา ขอหนังสือวิทยาศาสตร์สักเล่มหนึ่งได้ไหมคะ
ซื้ออะไรนะ
หนังสือวิทยาศาสตร์อะค่ะ
อ่าเดี๋ยวไปซื้อหนังสือวิทยาศาสตร์หนึ่งเล่ม ต้องการศึกษา
ใช่ค่ะ
ดีมาก
ใช่ค่ะหลวงตาอยากจะศึกษา
โชคดี บ๊ายบาย
วิทยาศาสตร์ก้าวไกลมันทำให้เราสมองโปร่งใสและทำให้เราเรียนรู้โลกได้กว้างขึ้นค่ะ
ไม่เครียดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ้าวเรียบร้อยไปได้
ใช่หลวงตาลาก่อนนะคะ
จ้า บ๊ายบาย เอาอะไรต่อไป